Commuter โคมเดิมเป็นจานฉายหลอดฮาโลเจน ถ้ายังคงใช้งานหลอดฮาโลเจนแบบนี้อยู่ การใช้งานรับรองว่าไม่ถึงปี 2 ปี โคมคุณเหลืองโคมคุณละลายแน่นอน เปลี่ยนเป็นชุดควบคุมแสงเลน laser light ท่านผู้ชม วัดค่าแสงได้อยู่ประมาณ 1,500 กว่า แสงจะต้องได้ค่า 900 ถึง 1,000 ลักขึ้นเท่านั้น ถึงจะสว่างทุกท้องถนน พื้นลาดยางมะตอย พื้นปูนซีเมนต์พื้นลูกรัง หรือฝนตกก็ตาม จะต้องชนะทุกท้องถนน อยากสว่างและเท่มีดีไซน์มาติดตามชมคันนี้กันนะครับ Commuter โคมเดิมเป็นจานฉายหลอดฮาโลเจน ไม่สว่างไฟแยงตาไฟฟุ้งกระจาย cut off ของเขาสังเกตนะครับ จะเป็นระบบ V shape คือ cut off ที่เฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ไม่มี cut off ตัดจะทำให้แยงตาเวลาเราแซงขวา พอแซงขวาปุ๊บจะเข้ากระจกหลังและกระจกมองข้างฝั่งของคันข้างหน้า เหมือนกับ Fortuner ที่เป็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลว่าทำไม Fortuner ไฟมันแยงตาเหลือเกิน เพราะระบบ cut off ของเขาเป็น V shape นั่นเอง และรถใหม่ๆ ส่วนใหญ่นะครับ โคมด้านหน้าจะผลิตมาเป็นพลาสติกแล้ว การใช้งานรับรองว่าไม่ถึงปี 2 ปี โคมคุณเหลืองโคมคุณละลายแน่นอนครับ ถ้ายังคงใช้งานหลอดฮาโลเจนแบบนี้อยู่ นี่ขนาดว่าผมเปิดเพียงแค่ 5-10 นาทีเท่านั้น ยังร้อนมากๆขนาดนี้ รับรองว่าเกิน 50 องศาแน่นอน และวิธีการแก้ไขแก้ไขอย่างไรเพื่อลดความร้อน ยืดอายุการใช้งานให้กับโคม และทำให้ไฟนั้นสว่างมากขึ้น ไปติดตามชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ คันนี้ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว จากโคมเดิมที่เป็นจานฉายนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดควบคุมแสงเลน laser light ท่านผู้ชม นวัตกรรมเป็นหลอด LED ครับท่านผู้ชมนะครับ จะทำให้ความร้อนน้อยลง ลดอาการเหลืองหมองคล้ำได้เป็นอย่างดี และในเรื่องของความสว่าง เรามาดูกันนะครับว่าจะสว่างกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดค่าแสงกัน ตอนนี้เราอยู่ในระยะ 7.5 เมตรตามมาตรฐานนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ค่าแสงนะครับจากของเดิม 400 กว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ laser light วัดได้อยู่ประมาณ 1,400 1,500 ท่านผู้ชมดูนะครับ ต้องบอกนะครับ ถ้าดูจากสภาพโคมคือโคมยังใหม่อยู่นะครับรถยังเพิ่งออกมา ฉะนั้นถ้ารถยังใหม่รีบเข้ามาแก้ไขก็ยังทันอยู่ โคมจะไม่เหลืองโคมจะไม่ละลายนะครับ รีบมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของโคม และเมื่อสักครู่นี้หลังจากเปลี่ยนเลน laser light ไป เราวัดค่าแสงได้อยู่ประมาณ 1,500 กว่า ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐาน วัดในระยะ 7.5 เมตรเท่านั้น แสงจะต้องได้ค่า 900 ถึง 1,000 ลักขึ้นเท่านั้น ถึงจะสว่างทุกท้องถนน พื้นลาดยางมะตอย พื้นปูนซีเมนต์พื้นลูกรัง หรือฝนตกก็ตาม จะต้องชนะทุกท้องถนน ท่านผู้ชมครับ ในโคมเดิมเนี่ยเป็นโคมที่มีระบบไฟหรี่ก็คือตัวนี้ที่จะต้องเปิดไฟหรี่จากโรงงาน งานออกแบบที่เราเพิ่มเติมเข้าไปก็คือในเรื่องของไฟ daytime ก็คือไฟเส้นแบบนี้ จะติดตอนที่เราสตาร์ทรถ เมื่อไหร่ที่เป็นกลางวันสตาร์ทรถนะครับไฟ daytime แสดงขึ้น ทำให้ลดอุบัติเหตุ 30% นะครับทำให้คันหน้าจังหวะที่เปลี่ยนเลนนะครับ เพิ่มความระมัดระวังเมื่อได้เห็นแสงตัวนี้ท่านผู้ชมนึกภาพตามนะครับ จังหวะที่โพล้เพล้นะครับ6โมงเย็นจะทุ่มหนึ่งหรือตอนเช้าตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นความมืดที่อันตรายมากๆทำให้คันหน้าเนี่ยไม่เห็นจังหวะที่เปลี่ยนเลน ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับทำให้ไม่เกิดการเฉี่ยวชนกัน และที่สำคัญดีไซน์ของเขานะครับที่เราออกแบบมาให้เป็นไฟเส้นแบบนี้เป็น blue daylight bright daytime จังหวะที่เราสตาร์ทรถจังหวะแรกไฟ welcome จะออกเป็นสีน้ำเงินก่อน กลับมาเป็นสีขาวเป็นไฟ daytime เหมือนรถยุโรปเลยครับ และที่สำคัญนะครับ มีไฟเลี้ยววิ่ง dynamic แบบรถรุ่นใหม่ๆ ทันสมัยเช่นกันครับ